ย้อนไปในครั้งพุทธกาลแคว้นมคธมีเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อจุนทะเป็นบุตรของนางสาลีพมณีมีพี่น้องเจ็ดคนพี่คนโตชื่อปริสะต่อมาได้เป็นกำลังหลักของพระพุทธศาสนานามว่าพระสารีบุตรจุนทะได้ตามพี่ชายออกบวชโดยมีพระอานนท์เป็นพระอุปัชฌาย์ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตอนอายุเจ็ดขวบในพรรษาที่ยี่สิบแห่งพระศาสดาที่ทรงสงเคราะห์โลกยังไม่ได้ตั้งผู้ใดเป็นผู้อุปถากประจำพระองค์สามเณรจุนทะเป็นหนึ่งในทีมอุปถากที่ถวายการดูแลพระบรมศาสดาด้วยอุปนิสัยช่างซักถามในข้อธรรมต่างๆจึงเป็นที่มาของหัวข้อธรรมเช่นสัลเลขสูตรปาสาทิกสูตรและสามขามสูตรวันหนึ่งพวกเดียรถีย์ได้ทำการท้าแข่งแสดงปาฏิหาริย์กับพระศาสดาพระองค์ทรงประกาศว่าเราจะกระทำปาฏิหาริย์ในวันเพ็ญเดือนแปดณเมืองสาวัตถีเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบเรื่องก็เข้าไปทูลขอสร้างมณฑปถวายแต่พระองค์ก็ทรงห้ามไว้และตรัสว่าเราจะกระทำปาฏิหาริย์ใต้ต้นมะม่วงพวกเดียรถีย์จึงสั่งให้ตัดต้นมะม่วงทิ้งทั้งหมดเพื่อมิให้เป็นดั่งคำของพระบรมศาสดา จนในวันแข่งนายคันธะผู้ดูแลราชอุทยานได้นำมะม่วงสุกมาถวายพระบรมศาสดาเมื่อเสวยเสร็จก็ทรงฝังเม็ดมะม่วงลงไปในดินและชำระพระหัตถ์ตรงที่ฝังนั้นปรากฏว่าเม็ดมะม่วงนั้นก็ได้งอกเป็นต้นมะม่วงใหญ่สูงห้าสิบศอกเป็นไปตามที่พระศาสดาตรัสเหล่าสาวกอรหันต์ทั้งหลายได้ทูลอาสาขอกระทำปาฏิหาริย์แทนจนมาถึงสามเณรจุนทะพระบรมศาสดาตรัสถามว่าเธอจะทำอย่างไรสามเณรจุนทะทูลว่าข้าพระองค์จักจับต้นหว้าใหญ่ที่เป็นธงแห่งชมพูทวีปแล้วเขย่านำผลหว้าใหญ่มาให้บริษัทนี้เคี้ยวกินและข้าพระองค์จักนำดอกแคฝอยมาถวายบังคมพระองค์ พระศาสดาตรัสว่าเราทราบอานุภาพของเธอแล้วและห้ามการกระทำปาฏิหาริย์นั้น นี่แหละ Idols ที่แท้จริงนามว่าจุนทสามเณรผู้เป็นเหตุแห่งหัวข้อธรรมและมีอานุภาพผู้ยิ่งใหญ่ด้วยธรรม